โอ้ยนายเราก็ไม่ได้มีข้าวกินมาหลายวันแล้วนะ ได้แต่เก็บตามข้างถนนอะไรไป แต่ว่าการไขปริศนาที่รับในโรงพยาบาลก็เป็นสิ่งเดียวที่เราทำได้ตอนนี้เลยเนาะ
ใช่ และนี่คือสิ่งเดียวที่เรามีเหลืออยู่นั่นก็คือรถยนต์
และเสื้อผ้า
ไปจอดกันตรงนี้เลยแล้วกัน
แต่ว่าไปโรงพยาบาลนี้ก็มีเรื่องแปลกเหมือนกันนะนาย มันไม่มีคนเลยอะ ตอนที่เรามาครั้งที่แล้วก็ไม่ได้สังเกตเลยเนาะ อ๋อ ที่นี่ก็ยังมีเสียงลำโพงนั่นไม่หยุดอยู่ดีเนาะ
Investigate the rats.
เข้าไปกันเถอะ
ครั้งนี้อาจจะมีครั้งนี้อาจจะมีอันตรายรอเราอยู่งั้นเรานำไปก่อนนะ
Welcome to Tokyo Unknown Institute, where we shelter the
เออจริงด้วย เฮ้ยนี่ไงห้องนี้มันเปิดตามเวลาที่มันบอกจริงๆ เอ๊ะแล้วนี่มันคืออะไรกันเนี่ย รหัสรหัสโครงการ ที ยู ไอ สามสี่สาม เออหรือว่าเราต้องขึ้นไปงั้นเหรอ มันอาจจะต้องมีความสูงสามชั้น สิ่งมีชีวิตอันนี้มันถึงจะหนีมาไม่ได้อย่างนั้นเหรอ อันนี้ไม่มี
งั้นไปกันเถอะ
สิ่งมีชีวิตอันนี้ไม่มีอันตรายทำให้เกิดเหตุตื่นและน้อยๆในอดีต โอเค เราลองเข้าไปกันเถอะนะ
ไป เข้าประตูกันเถอะ จุบเพราะ
เฮ้ย นี่มันแมว
ที่นี่มัน
นี่มันปุยเชือกนี่นะที่แมวชอบเล่นนะนาย เออนาย
ไปกันเถอะเราต้องขึ้นไปขึ้น
นายช่วยถือปืนคุ้มกันฉันก่อนแล้วกันนะ
ใช่ฉันเจอแมวเพียบเลยโอ้ฉันตก
โอ้นี่มันรูปแมวเหรอ สิ่งมีชีวิตนี้มันคืออะไรกันแน่เนี่ย
ใช่
แมวผีอย่างนั้นเหรอ ทำไมมันสามารถผุดผุดโผล่และเปลี่ยนรูปร่างแบบนี้ได้
มันเขียนไว้ว่าเป็นแมวเงา
มันคือสิ่งมีชีวิตอะไรกันนะเนี่ย
เราต้องรีบวิ่งหนีไปแต่ละชั้น เราจะครบสามชั้นหรือยังเนี่ยฉันเริ่มเหนื่อยละ
โอ้ย
โอ้ไม่นะ
โอ้ยฉันตกใจมาก
เป็นไรหรือเปล่า
ไม่เป็นอะไร โอเค ตรงนี้มีที่ให้วางนะ โอเค ตอนนี้เราเอาฮันนี้วางเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะเข้าไปอีกห้องเลยแล้วกันนะ
ไปกันต่อเลย
เอ๊ะ ทำไมมันกลับมาที่ตรงนี้ได้ล่ะ
นายมาดูประตูตรงนี้สิ มันบอกว่า
โอ้
มันจะเปิดวันมันจะเปิดวันที่สาม เอ้ยเดือนสามวันที่สิบแปด
วันที่สิบแปด เอาอีกแล้ว ประตูนี้มีข้อความขึ้นมาอีกแล้ว วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนสาม วันที่สิบแปดเราจะมาดูกันอีกนะ แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีข้าวกินอ่ะ